โอเคนะคะ วันนี้นะคะ Pocket ของเรามันทำการปรับปรุงระบบนะคะ แล้วทีนี้ ตอนนี้คือนะคะต้องมีการเปลี่ยนแปลงดูตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย แต่ปัญหาของเราตอนนี้คือ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะโซนเวลาตรงนี้นะคะ มันปรับเป็นตรงนี้เป็นรูปนาฬิกา เราถึงจะสามารถเทรด1นาทีได้นะคะ หรือต่ำกว่า1นาทีนะคะถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปแบบนี้เราจะไม่สามารถเทรดในเทคนิคของเรานะคะ ก็คืออันนี้เขาจะให้เทรดใน4ชั่วโมง10นาทีเวลาไม่ต่ำกว่าเวลานี้ค่ะ มันเทรดในระยะยาวนะคะ ฉะนั้นแล้วเป็นรูปธงชาติเราจะปรับนะคะ เราจะปรับให้มันเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้นะคะเรากดเข้าไป1ครั้งนะคะ ตามเทคนิคเราก็คือเราจะปิดจบในแท่งนั้นๆนะคะ ฉะนั้นแล้วน้ำให้เวลาก็คือให้ตั้งเวลาตรงนี้ค่ะ1นาที นะคะ ตรงนี้เป็น 00โอเค ตรงนี้ ตรงกลางนี้เป็นนาทีนะคะ ตรง ขวามือเป็นวิ ตรงข้างหน้าเป็นชั่วโมง ชั่วโมง นาที แล้วก็ข้างหลังสุดเป็นวินาที ฉะนั้นแล้วเราก็จะมาตั้งตรงนี้ค่ะ เป็น1นาทีนะคะ โอเคเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีแบบนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้จะปรับเป็น1นาทีจะเข้าตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะปรับปิดจบใน1นาที มันจะไม่ปิดจบในแท่งนั้นๆแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อยู่ที่การตั้งเวลานะคะ น้ำแนะนำเป็น1นาที หรือ ตรงนี้นะคะ เป็น45นาที ตรงนี้ก็ต้องเป็น00 45ถึง1นาทีนะคะ มันก็จะปิดจบในช่วงเวลานั้นคือเวลามันจะห่างกันไม่เยอะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ทางถูกยังไงก็ชนะนะคะ ฉะนั้นแล้วอันนี้คือเป็นการ เขาปรับระบบเนาะ เราก็ต้องปรับตามเขานะคะ ตรงนี้เป็นรูปนาฬิกานะคะ แล้วเวลาตรงนี้เราสามารถแก้ได้นะคะ เป็น1นาทีก็ได้นะคะ เป็น1นาทีแนะนำน้ำแนะนำเลยแล้วกัน ถ้าเป็นเทคนิคจิตเรียงน้ำแนะนำเป็น1นาทีนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น45วิลดลงมาสัก15วิหรือ10วิก็ได้นะคะ45 50อะไรประมาณนี้นะคะลองดูแต่ถ้าน้ำเทรดจริงน้ำก็จะใช้ประมาณ45วินาทีนะคะ เข้าในช่วงต้นแท่ง แล้วมีปัญหาอีกแบบหนึ่งคือตรงนี้นะคะ เวลาตรงนี้มันจะไม่โชว์ให้เราเห็นนะคะ ฉะนั้นแล้วเราทำการนะคะ ตั้งเวลาแท่งตรงนี้ให้เราเห็นว่าอ๋อโอเคแท่งนี้มันจะหมด ในเวลาตอนไหนนะคะมาตรงนี้ค่ะมาตรงแท่งเทียนนะคะแล้วแท่งของเราจะเป็น M1 เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาเปิดนาฬิกาจับเวลาตรงนี้ค่ะโอเคเปิดปุ๊บเห็นไหมคะตรงนี้จะโชว์ขึ้นมาเลยค่ะเห็นไหมโอเคพอมันโชว์แล้วนะคะเราจะมาดูว่า อันนี้มันจะไม่เหมือนตัวก่อนนะนับถอยหลังจาก30มันจะเริ่มใหม่อันนี้คือมันจะเริ่มนับเลยอ่ะลองมานับดูนะคะอ่ะ15ลองนับดูว่ามันนับถอยหลังไปจนสุดและสุดถึง01แล้วมันจะดีดไปแท่งใหม่ในนาทีที่59อันนี้ต้องปรับใหม่นะคะลองดูนะ3 2 1ปุ๊บอ่ะดีดปั๊บเห็นไหมคะมันจะไปนาทีที่59เลย1แล้วก็59เลยก็คือแท่งนี้มันจะวิ่ง ภายใน1นาทีนะคะ โอเคเนาะ อันนี้คือต้องปรับเวลาในการเข้าแล้วนะคะต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของเวลาใหม่เนาะฉะนั้นแล้ว นะคะถ้าเราดูแท่งตรงนี้นะคะมันเริ่มนับจาก59ก็คือมันเริ่มแท่งใหม่ให้จำแค่นี้นะคะแต่ถ้าระบบเก่ามันจะเป็น นาทีที่30มันจะเริ่มแท่งใหม่นะคะระบบใหม่ปรับจากนาที30ปรับมาเป็นนาทีที่59แล้วกันนะ59มันจะเริ่มแท่งใหม่เนาะอันนี้ให้จำเอานะคะปรับใหม่เนาะอันนี้ ระบบเขาปรับเราก็ต้องปรับตามเขานะคะ โอเคเวลาประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แค่เราแค่ทำความเข้าใจใหม่ว่าอ๋อโอเคเราควรที่จะปรับตามเขานั่นแหละเนาะปรับยังไงอย่างที่น้ำบอกแหละตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นจาก รูปธงชาตินะคะปรับมาเป็นรูปนาฬิกาแทนนะคะแล้วก็เวลาตรงนี้ นะคะชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีก็แนะนำเป็น45วินาทีหรือ50วินาทีก็ได้หรือ1นาทีตรงนี้ก็ได้นะคะ เนาะ การเข้าออเดอร์ยังใช้งานจีบเรียงเหมือนเดิมค่ะ ห่างกันไม่เยอะนะคะนะมองว่าก็ยังสามารถใช้เทคนิคเดิมได้นะคะไม่ต้องกังวลนะถ้ายังไงก็น้ำก็จะพยายามนะคะพยายามปรับ เขาเรียกว่าอะไรอะปรับ เทคนิคให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ตอนนี้คือเทคนิคของเราก็ยังสามารถใช้งาน ได้ดีเหมือนเดิมนะคะแค่ขออย่างเดียวมีการฝึกนิดหน่อยนะคะไม่นิดหน่อยแหละน้ำแนะนำเลยให้ฝึกเยอะๆเลยค่ะ เราจะได้เห็นจุดเข้าแล้วก็ได้จุดเข้าที่มั่นใจมากขึ้นนะคะโอเคเวลาปรับใหม่ก็ประมาณนี้นะคะลองใช้งานดูมันยังใช้ทำเงินให้เราได้เหมือนเดิมนะคะ โอเค